วันนี้โชคดีนะครับว่าฝน
คุณพัฒ
น้อย ไม่ตก คุณแล้วนะ
คุณพัฒมนัทธรมนันทรโทษทีครับคุณพัฒมนันทร
คุณพัฒมนันทรห้าสี่ เก้าห้าสี่
มาคุณยอด
อืม
โอ้โห
คนจนก็คน คนรวยก็คน คนนั้นย่อมเป็นคน แล้วคนไหนชอบเบียดฉัน บ้างก็รวยมากล้นเห็นคนจนแล้วก็ทำหัวสั่น
เขาถามวันที่สิบสี่นี่ยังไงครับพี่วันที่สิบสี่นี่
เอ่อ เดี๋ยวน่าจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่เดี๋ยวดูก่อนนะไม่แน่เดี๋ยวบ้านนี้ วันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย
วันนี้วันที่แปดครับ
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองก็น่าจะโอเคเดี๋ยวจะบอกว่า สิบสี่ น้องจะออกงานก็คือวันที่สิบสี่ วันที่ยี่สิบนะครับยี่สิบไปป้อมพระจุลนะป้อมพระจุล ปีนี้ผมจะจัดประมาณเอ่อไหว้น่าจะดังประมาณหลังเที่ยงก็ประมาณบ่ายโมงตรงนะครับเพราะเที่ยงเราทานข้าวเสร็จนะครับตอนเที่ยงเรามีอาหารเลี้ยงนะครับมีข้าวทานปลาเสร็จแล้วบ่ายโมงเราเริ่มเพราะว่าฝนจะตกเนี่ยประมาณห้าโมงหกโมงที่เขาจะมาผมก็เลยกลัวปีนี้เดี๋ยวฝนจะร่วมเพราะครั้งที่แล้วก็มาตอนประมาณสี่โมงกว่านะ
คือเป็น
แต่เสร็จมาปั๊บนึงเราก็ทำพิธีต่อได้ ยี่สิบป้อมพระจุลนะครับป้อมพระจุล
สรุปแปดแสน
สิบสี่เดี๋ยวกัน กำลังร้องเพลงดีๆ
คุณนิชาออน หนึ่งชุดครับ โอ้สองชุดโทษทีครับสองชุดพี่
ใครนะ
นิชาออนสองชุดครับ
นิชาออนสองชุดเอาเก้าศูนย์กับแปดเจ็ดนะ สี่เก้าศูนย์ สามแปดเจ็ด ไม่ต้องห่วงนะครับแล้วก็น้องพัดนะที่จากอเมริกาผมโทษทีที่ไม่ได้บอกนะว่าเรา เอ่อสิบชุดนั้นเราตรวจให้เรียบร้อยแล้วนะครับถูกนะครับ
ดูหลังครับ
ถูกรับประทานเรียบร้อยครับผม
ดูหลังดูหลังดูไป
แก้ตัวใหม่ครับ แก้ตัวใหม่
อืม
หมด ความหวังนั่งน้ำตาลิน
เป็น Messenger ดีกว่า
ข้าวปลาไม่กิน
Messenger
นั่งลิ้นกินแต่เหล้าขาว กับแก้มยังดี หัวกุจีกับน้ำตาเรา ทะลองความเศร้า เมาเหล้า
คุณน้ำอ้อย
ทางหัวบ้านนาน
หนึ่งชุดครับ
อก ตาหมดแดงเมื่ออื่นคำแหง แก้มแดงจะเข้าพาฝัน กับหนุ่มเศรษฐีดีกรีหนุ่มธนาคาร เครื่องไฟในงาน มันดังว่าฟ้าพาหัว โอ้ยหัวใจคักแน่ กำแพงบ่แล ก็ไผสิตายคืองัว
คุณประสานครับ
ก่อน
หนึ่งชุด
หักถนอม บอกเคยให้มนมองมัว
ฮัลโหล อ่า
สู้ทน ไม่เคยคิดชั่วห้ามเสา
อ่ะ ยังอยู่ข้างในอยู่ที่ออฟฟิศ
ครับแปะครับแปะเขียน
หมดความหลัง
โอเคโอเค
นั่งป้อนไข่หน่วย โชคเฮาบ่ช่วย ไม่รวยหล่อลำสำเขา อืมยังด
ประสานี
จำไม่ได้
มีพ่อโทรมาบอกถ้าเข้าไปซอยนั้นถอยยาวเลย
หรอ
ทำไม
น้ำท่วม
ว่า ฝังท่อครับบิวเอาท่อดูดฝังไม่ใช่ครับ
อ๋อลงเล็กลงเมื่อกี้ดูน้ำ
ดูดน้ำครับน้ำ
อ่ะอย่างนี้ก็นอนก็เขมรเนี่ย
เข้าอีกซอยครับพี่
<laughs> แหม บอกน้องเขมรหน้าซิดเลยเมื่อกี้
หน้าซีดเลย
เข้าอีกซอยครับ
โอ้โห
เดี๋ยวถ่ายละครแน่นอนแน่ครับเดี๋ยวจะมาไม่ไหว
ไปไหมครับ โอเค แป๊บนึง
ช่าง
ยังยอด
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ติดตาม น้อง ขึ้นบันได
คุณรัชดาพันธ์
สวัสดีครับ
ลักษณะ
รัชดาพันธ์
หนึ่งชุดครับ
หม
เอาหนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์
เลขมงคล
นะพี่
ศูนย์หนึ่งศูนย์
รัชดาพันธ์
เหมือนรัชดาเธียเตอร์
ไปเลยเก็บเลยยอดดูแน่
ว่า แน่นอนจริงๆแต่ถ้ามั่วนะ
พันไหนพันพอรอรอ
ครับนอนหนูนอนปอพานรอหันนอนเนี่ยนะ
อ๋อ ตัดผมร้านไหนเนี่ยแปะ ฮะ
แถวบ้านแล้วพี่ร้านเดียวคมครับ หรือว่าสั้นๆเอากิน
ทำไมไม่ถ้าร้านเดียวผมเลยไม่ให้ก็ กันข้างหน้าแล้วก็
เนี่ยเอาสั้นๆนะ
เออก็ชอบแบบการแบบแบนจูนะผม
หัวเธอก็เลยมากันอีก
ไอ้นี่ไอ้หินสั้นๆผมว่าฟอร์ซอยเลยนะครับ
ไม่ตัดทรงนักเรียนไปเลยให้มันเท่าๆกันเนอะมันจะได้นั่นช้าหน่อย
โอเค นะฮะ
เออยี่สิบแล้วมา
มาตอนนี้ใครอยากได้นะครับว่างอยู่ว่างอยู่มาเลยครับว่างอยู่นะครับเดี๋ยวผมให้ดู
ให้ไปเลยครับให้ไปเลย
ทัก ทักไปใน โอ้โห
ไม่ก็เปลี่ยน
ทักไปใน Messenger ครับ
เปลี่ยนปักหมุดเลย เปลี่ยนปักหมุดได้ไหมที่ผมก็ให้ไอดีไลน์ไปในเนี่ยที่ปักหมุด
ปักหมุด ให้ปักหมุดใช่ไหมเป็นปักหมุด
เออเปลี่ยนเนี่ยบางคนเขาไม่รู้เขาทักไอ้ไลน์
ปักหมุดไงวะปักหมุด
ไม่ไอ้ที่ปักหมุดข้อความไอดีไปอ่ะในไลน์อ่ะที่ยอดปักหมุดไปตั้งแต่ทีแรกอ่ะเปลี่ยนเป็นชื่อยอดได้ไหม ที่ยอดปักหมุดไปจำได้ปะก่อนไลน์อ่ะ
อืมอืม
ให้เปลี่ยนเป็นชื่อเฟซได้ไหม เผื่อเขาไม่รู้เขาทักไป
สติ๊กเกอร์
ไลน์ไง ผมครับ
กินลงของ ไม่ได้
บิงปิง โอ้โหไอเราเรียกว่าชิ้นใหญ่ ผมลองบางน้ำให้
ฮะ
ออกบางน้ำนะไป ไปออฟฟิศไม่กินนะ
คุณชยาลักษณ์หนึ่งชุดครับ
ชายาลักษณ์เหรอ
ครับ
ชายาลักษณ์เอาสามหนึ่งแปดไปนะครับ แปด
คุณ ณัฐการครับหนึ่งชุดครับ
ณัฐการคุณณัฐการคุณณัฐการ ณัฐการหนึ่งแปดนะครับหนึ่งแปด คุณณัฐการ มองดูเดือน เหมือนเตือนให้ใจคิดถึงที่รักจา หนุ่มนาลำพึง คิดถึงนงครานบ้านนาน้องตายพาไปฉี่ครับ น้องตายพาไปฉี่น้องตายพาไปฉี่ ขอเดือนแรม ราก็แรมรางเลื่อน โถดาวขาดเดือน ฉันก็เพื่อนไม่มี แต่เดือนยังมา
โอ้โห
ดาวยัง วันนี้ไงลูกมาเลยนี่ไงเร็วมาจากนี่ โอ้
บ้านฟ้านะครับบ้านฟ้านะครับ บ้านฟ้านะครับนั่นเป็นชื่อบ้านฟ้านะครับเข้าไปทักได้เลยครับ Messenger ส่งมาได้เลยครับ
ไหนมา ไปไหนมา
คุณสุกัลยาหนึ่งชุดครับ
เปียกหมดเลยเนี่ยไปไหนมาเนี่ย เปียกหมดเลย
คุณสุกัลยาหนึ่งชุดครับ
มาแล้วมาแล้ว ใต้ให้มันเช็ดหน่อย ไม่อัดมาตรงนี้ลูกเดี๋ยวพ่อเช็ดให้นี่
แป๊ะไปขยับไปนิดนึงไปขยับนิดนึงเออ
เออโอเคพ่อเช็ดให้เอ
มันจะได้ฟางลูกพี่พี่ได้มุมปังๆนะ
อ มาแล้วไปฉี่มา
มาแล้วลูกชายมาแล้วครับ
อ่า อยู่เฉย อยู่เฉย อยู่เฉยเฉยเธอ เนี่ย ดูที่เนี่ยโอ้ย โสมาก เธอเป็นเด็กโสเนี่ย ไม่ใช่โสธรนะไม่ใช่ยโสธรโสโครกมาก ต้องฉี่ไหม
สี่แต่นี่อึ
แล้วปอบอกอึแล้ว เสีย ป้าป๋า ต้องโดดลงไปเดี๋ยวเจ็บ ไม่ต้องเลยเช็ดขาก่อน บอกว่าอย่าออกไปออกไปแล้วมันจะปีนเรา ยิงกันยาวไม่เหมือนชาวบ้านเขาเลยนะ ตัวนะครับตัวตัว เออดำไปนะ ฉีกให้ก่อน เออ
มาแล้ว
ได้ยัง
ยังยังยังก็ไหนบอกคุณอะไรล่าสุด
จานนี้ก่อน
เมื่อกี้
นี่ไอ้นี่ใครเสื้อ เนี่ย
เดี๋ยวไม่ต้อง
จริงก็ กองฟ้าเนี่ย
อยู่เฉย แม่
วาย
เช็ดขากับลูกขาไม่เปียกอยู่มาแล้ว
รู้ว่าไหนสิ ไปแล
ดื้อนะดื้อนะดูวิ่งนี่แล้ว
้ว เอ๊ะ
หิวเลย
เนี่ยเมื่อกี้ชื่อล่าสุดเลยนะ
สุกัลยา
ดู
สุกัลยา ชุ
สุชุอะไรเงี้ย
โอ้โห เนี่ยผมต้องแช่ฮะ
เฟี้ยวเลย
อือหือ
ไม่น่ายุ่งกับอันธพาล
อยู่น้ำอยู่น้ำ
โอ้นั่นเลย
ฮะ
ดูติ๊กต็อกของพี่ว่า
ยังไม่ได้เลยเนี่ย
หืม
ไม่ต้องมาเลย โสมากโส รู้จักคำว่าโสไหมเนี่ย ทำไม
เหลือขนาด
นอนเลยเหรอนอนเลยเหรอ
เดี๋ยวให้นอนตรงนั้นไปเช็ดให้อีกที
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับขอเช็ดหน้ากล้อง นี่เพิ่งนี่เพิ่งติดฟิล์มมาเนี่ยฟิล์มลอกอย่าง
อย่างนี้แหละ เราใช้เงินคุ้มมาก
ใช้คุ้มจัดอะ ทำไม
ชัดแจ๋ว
ชัดแจ๋วกี้เบอร์ไปหน่อย แปะหน้าแล้วแปะหอมสินน้ำจะท่วมแล้ว
ใคร
เขาบอก
หัวบ้านก็ถ้าบ้านผมท่วมก็หมดนะครับ
สุกัลยาสักครู่นะครับ ใครอยากได้อะไรก็นะครับนี่ครับบ้านฟ้าเลยบ้านฟ้าเลยสมชายบางพีน้อยหนึ่งศูนย์นะครับ Messenger เข้ามาเลยตอนนี้นะในบ้านเขียวเหมือนจะมีปัญหานะครับส่งรูปรอตลอไปแล้วเหมือนเขาจะมีปัญหาเขาบล็อกผมอีกแล้วนะขนาดลบแล้วเปลี่ยนใหม่แล้วนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองแก้ปัญหาเข้าบ้านฟ้าดูผมว่าบ้านฟ้าน่าจะไม่มีปัญหานะเพราะว่าเราส่งรูปอย่าง ส่งรูปได้น่าจะไม่มีปัญหานะครับ นี่เลยบ้านฟ้าเลยนะจ๊ะบ้านฟ้าเลย คุณสุกัลยาหนึ่งชุดครับ ทักแล้ว
บ้านฟ้าเข้ามาได้เข้าบ้านเมตตาอะไรนะ
ไว้หนุ่มไว้หนุ่มคุณยอดทักแมสไปแล้วครับผมทักมาเลยครับทักมาเลยครับ
ใครนะ
คุณสุกัลยาครับ
คุณสุกัลยาเอาไอ้แปดเก้าสี่
ผมว่าพี่หยิบเพราะถ้าพูดเลขบ่อยๆเดี๋ยวนี่มีปัญหาครับ
อ๋อเหรอ
มันพูดเลขบ่อยไม่ได้
เดี๋ยวเอ๊ะพวกนี้เขาพูดเลขอะไรกัน
หาอยู่ดี อยู่ดี อยู่ดีเดี๋ยวบินนะเดี๋ยวบิน
รู้
เย็นดี
บินบิน
เรื่องรู้เรื่องยอด
ปิว
ครับเดี๋ยวมันปลิวครับ
เป็นยังไง
ไหว้หกไหว้หก
ไม่เอา ต้องหาอะไร
ทำเปลือกกิ้งกับน้ำกดอะไรเงี้ยประมาณนี้
ใจเย็นนะครับกำลังไล่ทักให้อยู่นะครับคุณสินีนาฏหนึ่งชุดครับ
คุณสินีน่าไอ้เลย เออ
ขอดูหน่อย
บางว่าไม่เห็นลูกชายไม่เห็นลูกชายครับ
ไม่แล้วนี่
เห็นไหมพี่
ตัวให้แล้ว
โอเคครับ
ขอดูหน่อย
สินีนาฏเอาไป
ไปไหน นี่ลงมา
สิ สินี่นะ
มานี่เดี๋ยว
ก็ ไงครับ เดี๋ยว
มา กินข้าวแล้ว
โอเคว่า
โอเค
มา ขยันขยันเลยซะด้วย
เลย
จะได้คิวคิว
นี่แรก
ทำเล่นนะสี่หกหมดแล้วอะ เลขดี
เลขดีเลขดี
หกสี่ก็หมด
ไอ้คอนหลับข้างบนมาเนี่ย
เดี๋ยวเข้าไปรับเขาเป็นเพื่อนก่อน โอ้โห รับเป็นเพื่อน
เพราะคนเป็นตำรวจ ตรวจตราย่อมมีเหตุผล มาไหลทำไปเพราะอับจนให้ตำรวจจับโจรเสียยังดีกว่า หมุนก็ ชอบถามไปไหน
ไปเอารถครับน่าจะไปเอารถแล้วครับเขาไม่เขาไม่ไปกินข้าวโอเคครับเอาของลงมาแล้วครับ
เขาก็บอก
ครับเขาบอกผม
ใคร
พี่แต่
ว่า
เออเขาไม่ได้ไปกินข้าวเลยครับพี่นะครับเพราะ
เขาจะไปเอารถที่เราขับรถยังไงเอารถอะไรไป
ไม่รู้ครับแต่เขาก็บอกเขาเข้าไปเอาเองครับแต่ไม่รู้ว่าเขาใช่ไหมไม่รู้
มอเตอร์ไซค์เหรอ
ไม่แน่ใจครับพี่
คุณวาลิกาหนึ่งชุดครับ
เหม็นมา
เปล่าครับไม่ใช่ครับ
คุณวาลิกาหนึ่งชุดครับ
อืมแกไม่แก
คุณวาลิกา คุณวาลิกา สามเจ็ดแปด นี่สามเจ็ดแปดอยู่นี่ นี่
ในโอ้โหอยู่แล้วครับ
ใครดูไลฟ์สดอยู่สักครู่นะครับสักครู่นะครับเดี๋ยวดูให้
ข้างล่างไง นั่นแหละ ไม่ใช่
อ๋อ
นะครับ เดี๋ยวไล่ๆไปนะครับไล่ๆไปนะครับเดี๋ยวผมตอบให้ตอบให้ทุกคนไม่ต้องกลัวครับ
น่ะ
ชนแล้วก็เลยละ
ที่โซฟา
งั้นมีอะไรบ้างนะ
วาลิกา
ออแหวนสออา
รอเรือ
มานี่ลูก
รอเรือ
รอเรืออี
เปลี่ยน
กอไก่สอา
อืมมา ชุดจบ
เป็นนายกุ๊กกุ๊กกุ๊ก
เปลี่ยน เด็กชายเปลี่ยนนาย Come here.
นางสาวชนัชชาคุณชนัชชาครับหนึ่งชุด
คุณธนัชชา หก เก้าสาม
หกเก้าสาม ชนชาธน
มานั่งนี่เร็ว แม่แม่ก็จะได้ อุ่นใจลุกมา มาไม่เกี่ยวมามาไปถอดมาก็ด้วยเดี๋ยวถอดมาด้วย มา มาเดี๋ยว
โอ้โหไม่มอง
มาลุกมานี่มา นี่โซฟานี่มา มาเร็ว อ่า มานะ
อยู่ไหนอ่ะ
จ้องจ้องเลยคนนี้เลย เอาเบาะนี่มา นี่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  นี่
วะ
มาเบาะนี้เลยนั่งเบาะมาเบาะนี้มา เบาะเข้าไงเอาเบาะมาเขาวิ่งตามเลย
บอกอันนี้รู้ แม่ เอฟ ซี ที่ไหนที่ส่งมาไม่มีชื่อ
อมรรัตน์อมรรัตน์
โอ้โห
อมรรัตน์อมรรัตน์อนุพัฒน์
ตายก็เป็น
ใช้ไอ้ใช้รูปภาพนั่น
หนึ่งชุด
แล้วก็ใช้
แหละ
รูปเอาตัวจริงนี่แหละไปถ่าย
เออ เออ
ได้แล้วนะครับใครส่งมา
โอ้
รู้ไหม
ไม่ใช่ตุ๊กตานะเป็นหมอน
เป็นหมอนเป็นหมอนเป็นหมอนลักษณะจะกระจุยกระจายแน่ลูกชายคุณกำลังหมั่นเคี้ยว
ตุ๊กตาตุ๊กตาไหน
นี่แน่ นี่แน่ มาขึ้นมานี่โน่
มาคือ
มาลูกมา มา นี่ขึ้นมา
อ๋อ
ขึ้นดิเร็ว นี่ นี่
กลัวกลัวกลัวตุ๊กตาตัวนั้น
เล่นไม่เล่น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 
กลัวกลัวมาก
หัวตุ๊กตาละ
ก็วันนั้นเช็ดตัวเอาเนี่ยยืนคล่อมมันเนี่ยโอ้
นี่อันนี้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  มานี้เลย
มาเร็วนาย
โอ้โหคึกอยู่
มา
คอยดูพรุ่งนี้
ต้องมีลื่นชนโต๊ะบ้างอะ
ดูพรุ่งนี้ คอยดู
มาอันนี้ลุกมาเลยขึ้นมานี้มาเลย
เกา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 
โอ้ย
อะไรอยู่เนี่ย
นี่เร็ว
ไปนู่นไป
ขึ้นมา
แป๊ะระวังไอ้นั่นหกเก็บไปเลยไม่กี่หรอก
อ่ะ
คุณอะไรนะ
อ่ะ
อมรรัตน์หนึ่งชุดครับ
อมรรัตน์
อืม
อมรรัตน์แปดศูนย์ก็ได้แปดศูนย์
ไปส่งหน่อยไปหยิบไป นอหนู
เออเนี่ย
กลันรัตอ่ะ
โอ้ยหายใจแหกๆเลย
เหนื่อย อันนี้ยังคึกอีกเดี๋ยวก็ชนโต๊ะชนอะไรกระเด็นหมด มานี่เลย เร็ว แม่แม่ก็อยากเห็นลูกมานี่เร็ว
สักครู่นะครับสักครู่นะครับเดี๋ยวดูให้ทุกคนนะครับ
ไม่ไงมาขึ้นมานี่ขึ้นมาเดี๋ยวนั่งกับพ่อนี้มา เดี๋ยว ไอ้นี่มันสอนง่ายนะ เออ
เล็ก
ว่านอนสอนง่ายมาก หิวหิวหิวเหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อย
ใคร
เดี๋ยวนะพี่เดี๋ยวนิ้วอันนี้ก่อนนะสามสามแปดมีสามสามไหม
สามสามอ่ะ
เยอะแยะเลยเมื่อกี้เห็นอยู่
มีเนี่ยมีแปดสามสามหนึ่งสามสามหนึ่งสามสามหกสามสาม
เอาหมดเลยไหมล่ะสามสาม
สี่ชุด
อ้าวทักแล้วนะทักแล้วนะ มาขึ้นมาดิลูกมานั่งกับพ่อนี่มา
คุณนาที
นัทดี
นาทีหนึ่งชุดครับ
นาทีเขียนไงนอหนู
นอนหนู
ทอทง
ทอทหารทอทหารสอี
แค่นั้นแหละ
แมวน้ำ
ถือว่า
เห็นเห็นเห็น
เห็นไหม
เปลี่ยนนายไปไหนเปลี่ยนนาย
นี่
อืมอืมดมดมผ่านหัวถือว่า เอาละ
อ่าอยู่งั้นนะลูกไม่ต้องโผล่มาโอเคนอนอย่างนั้นเลย เรียบร้อย แหมทำนิ่งทำนิ่ง
นาทีฮะ
คุณนาทีอ่ะ
ครับ
ครับ
สี่ห้า
สี่ห้า
โผล่ฮะดูท้ายโผล่
เจ็ด